ภาชนะใส่สารเคมีสแตนเลสเท่านั้น สารเคมี หนึ่ง กิโล น้ำเปล่า สาม ลิตร ชิ้นงานรมดำ สาธิตวิธีการรมดำสูตรร้อนโดยใช้สารเคมีครึ่งกิโลต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร เตรียมภาชนะ ใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อสารเคมีครึ่งกิโล ใส่สารเคมีลงในน้ำที่เตรียมไว้ กวนสารเคมีให้ละลาย อย่าลืมใส่แมสเพื่อป้องกัน เพราะสารเคมีจะมีกลิ่นทำให้กัดเยื่อบุทางเดินหายใจได้ จุดเตาแก๊สรอน้ำเดือด อุณหภูมิอยู่ที่ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยองศานะคะ ประมาณ อันนี้เป็นชิ้นงานที่ขัดหยาบ ค่อยๆใส่นะคะ ส่วนเล่มนี้เป็นชิ้นงานขัดด้วยกระดาษทรายไล่ความละเอียดค่ะ เป็นเหล็กที่ตีกบกันระหว่างสแตนเลสกับเหล็กซับเก้านะคะ การต้มใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ชิ้นงานจะเริ่มดำค่ะ มันจะค่อยๆดำขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าที่เป็นแกนคมจะมีสีดำ ส่วนตรงกลางที่มันเป็นสเตนเลสก็จะเป็นสีขาว ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ กลับด้านแล้วต้มต่อเลยค่ะ ชิ้นงานที่ขัดหยาบนะคะ จะดำไม่สม่ำเสมอ ต้องระวังนะคะ หากสารเคมีกระเด็นนะคะ มันจะทำให้เรามีผิวที่ระคายเคืองมากค่ะ หากเห็นว่าชิ้นงานดำสนิทก็นำไปจมน้ำได้เลยค่ะ หากต้มต่อมันก็จะไม่ดำขึ้นแล้วนะคะ เราสามารถเอาไปจมจุ่มน้ำได้เลยค่ะ ชโลมด้วยน้ำมันกันสนิมค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าชิ้นงานที่ขัดหยาบจะมีสีดำไม่สนิทเลยนะคะ ส่วนชิ้นงานลามิเนตที่เป็นเหล็กจะดำสนิท ที่เป็นสเตนเลสจะขาว เพราะไม่ถูกสารเคมีทำปฏิกิริยาค่ะ การรมดำร้อน หากอุณหภูมิไม่ถึงของการคืนไฟความแข็งของเหล็กก็จะยังไม่เปลี่ยนนะคะ